สวัสดีครับ สีพ่นสแตนเลส Beepaint นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการพ่นสีลงบนเหล็ก ทำยังไงให้เหล็กธรรมดาเนี่ยครับมีมูลค่าเพิ่มขึ้น อย่างในรูปตัวอย่างนี้คือเหล็กแป๊บกล่องสี่เหลี่ยม1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ เจียตัดเชื่อมประกอบให้เรียบร้อย แล้วเริ่มขั้นตอนการขัดด้วยการใช้กระดาษทรายเบอร์240 320 แล้วก็400 ตามด้วยใบขัดสักหลาดหรือขนแกะนะครับ ขัดให้เงาเหมือนอย่างในรูปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เช็ดด้วยคลีนเนอร์สเปรย์ พ่นสีทีนี้เลือกสีได้เลยจะเป็นทอง rose gold แชมเปญโกล ก็จะได้ความเงางามเหมือนอย่างในรูปเลยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Beepaint Shop นะครับ เกษตรนวมินทร์ ตม.ที่245 ขอบคุณครับ